สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านครับผม ครับพี่น้องครับมื้อนี้ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับมี พืชสมุนไพรนะครับ มาแนะนำ แก่พี่แก่น้องนะครับที่เป็นตัวนี้อย่างนั้นตามเลยครับพืชสมุนไพรที่ว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ ตัวนี้พี่น้อง ต้นสมอไทย นะครับต้นนี้ออกลูกพอดีพี่น้อง ต้นสมอไทยนี่ก็เป็น พืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาหลายแนวพี่น้อง เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ นะครับ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเป็นแบบนี้พี่น้อง ใบใหญ่ มือนี้ท่ายย้อนแสงว่ามีแมงกินเต็มเลย มีใบใหญ่พี่น้องเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบใหญ่ หน้าใบเป็นสักๆคล้ายๆกับมีขนเล็กๆเนาะพี่น้อง ด้านหลังใบก็คือกันนะครับมีขนเล็กๆขึ้นคุ้มเต็มเลยพี่น้อง ที่นี่กำลังต้นสมอไทยนี่คือผลของสมอไทยนี่พี่น้องนะ ใส่เห็นบ่บุล่ะนี่ ลูกสมอไทยซึ่ง มีสรรพคุณทางยาพี่น้อง ลักษณะของสมอไทยนะพี่น้องเนาะ ใบเป็นใบเดียวครับพี่น้องครับ ใบเป็นใบเดียวแล้วก็ ลักษณะใบของเราเป็นใบใหญ่แล้วก็จะมีขนบางๆนะครับ มีลายเส้นชัดเจน พี่น้องเอาพี่น้องเบิ้ง นี่ ลายเส้นชัดเจน แม่งเจาะ <laughs> หลังใบก็มีลายเส้นชัดเจน เป็นใบ ที่มีลักษณะ คล้ายๆมีขนขึ้นคุ้มพี่น้อง แบบนี้คือเปลือกต้น ต้นสมอไทยเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่เนาะพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับจัดว่าเป็น ราชาแห่งสมุนไพร เป็น สมุนไพรที่ เป็นศูนย์รวมของวิตามิน ต่างๆมากมายพี่น้องสรรพคุณทางยานะครับบรรเทาอาการท้องผูกนะครับลดคอเลสเตอรอล ต้านจุลินทรีย์ นะครับเป็นยาระบาย ขับเสมหะช่วยเจริญอาหารนะพี่น้อง ช่วยชำระลำไส้ให้สะอาดนะครับบำรุงโลหิตบำรุงกำลังเป็นยา อายุวัฒนะน้ำพี่น้องขจัดสารพิษ นะครับลดไขมันมีวิตามินและ สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องครับมี ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกมาในลักษณะของเป็นพืชสมุนไพร บ่ว่าที่เป็น น้ำสกัดสมอไทยและอีกต่างๆนะพี่น้อง กลับมาไทยพี่น้องได้เห็นว่า บ้านเฮา ยังมีพืชสมุนไพร อยู่อีก หลายนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่ตามหัวไฮ่ไปหน้าต่างๆนะพี่น้องก็ชักสิเริ่มหมดแล้วล่ะเพราะว่า เขาเจ้าว่ามันเจกะให้หน้าฝาทางเขาเจ้าก็ถางออกคนออกแม่โคจกออกเนาะพี่น้องเนาะก็สิเหลืออยู่ตามโคกตามดอนตาม ป่าแล้งนะครับตามป่าเต็งลั่งอันนี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์วันไทยในวัดนะพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตเป็นไทยเพื่อที่เก็บรวบรวม พืชที่มีสรรพคุณทางยานะครับนำเสนอต่อพี่ต่อน้องให้ได้รู้จักแล้วก็ให้การอนุรักษ์ไว้นะพี่น้อง เพราะว่าต้นสมอไทยนี่จัดว่าเป็น พืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาหลายแนวพี่น้อง รสชาตินี่ กินสมอไทย อย่างเดียวนี่เท่ากับว่าได้กินพืชสมุนไพรหลายชนิดเพราะว่า รสชาติของสมอไทยนี่ มีรสชาติเปรี้ยวฝาด แล้วก็ออกเข้มๆนะครับมีหลายรสชาติพี่น้อง ออกคืนๆเข้มๆออกเปรี้ยวออกฝาด นะครับรสชาติหลายๆรสชาตินี่ก็เป็นจัดว่าเป็น พืชสมุนไพรที่ มีสรรพคุณทางยาที่หลากหลายไปนำนะครับอาจารย์รสชาติฝาดก็ส่วนมากที่เน้นไปทางการสมานแผล นะครับ รสชาติเปรี้ยวนะครับ ส่วนมากที่เน้นไปทางฟอกโลหิตบำรุงโลหิต นะครับชำระล้าง สิ่งต่างๆออกจากลำไส้ นะครับ ขมนะครับ เป็นยาบำรุงกำลังบำรุงโลหิต นะครับพี่น้องครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ นี่คือสมอไทยนะครับ ประมาณนี้พี่น้องผมนะครับ ก่อนจากนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับ ท่านจั่งสิบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไป หว่างหนึ่งหั้น บ่าวกะโป๋หาเก็บหมาก <laughs> หาเก็บบักสมอไทย ได้หลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นภาพให้เบิ่งเด้อ มื้อนี้เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับกะโป๋ Channel นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม